หัวตู้ คือบ่วะ ได้อยู่นี่
<laughs> พี่เอ๋ยทำอะไรอยู่ครับ
เออมาพอดีเลย ซอยไอ้อันเหลาอันปลัดขิกใส่บุญบั้งไฟมื้ออื่นแหน่นี่
เอาได้เลย เออพี่เป็นหยังเขาคือเฮ็ดปลัดขิกนำบุญบั้งไฟ
โอ้ยมันมีที่ไปที่มาเด้น้อง เอ้า กับโบราณนั่นน่ะ เพิ่นว่านะปลัดขิกนะ กับอันจิ้มลิ้มนั่นน่ะเพิ่นก็เลยชื่อว่า อวัยวะเพศนะเปรียบเสมือนฟ้า กับดิน
เออ
ที่ก่อให้เกิด สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ล่ะแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ บาดนี้นี่เพิ่นก็เลยถือว่าบุญบั้งไฟเนี่ย เปรียบเสมือนงานบุญของพญามาร ที่จัดแข่งกันกับงานบุญของพระพุทธเจ้า
เอ้าแล้วผีแม่หม้ายมันก็ย้านปลัดขิกซั่น ถ้ามันเป็นงานบุญของพญามาร ปลัดขิกมันกันภูตผีปีศาจบ่แม่นติพี่
มันบ่แม่นมันก็กันภูตผีปีศาจอยู่น้อง โอ้ย
นี่เจ้าก็เว้ากลับไปกลับมาอยู่นี่บัดนั้นว่างานบุญของมาร
เอ้า กับผีแม่หม้ายมันบ่แม่นมาร มันเป็นภูตผีปีศาจ เย้ว
ก็มาร ปีศาจภูตผีเนี่ยมันก็อยู่ในคำว่าภูตผีปีศาจเบิดละเพ
เอ้าก็มันเป็นตำนานบักนี่แหม
นี่ก็ตำนานด้วยกันละผีแม่หม้ายน่ะ
แน่ บักนี่อู้แล้วแต่มึงสิคิดซะนะ
ไปดอก อยู่นำแล้วก็ยาก
อันเฮ้ยเดี๋ยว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  ไอ้ฝากซื้อสีนะอันสีอันมันแต้มปลายมันเนี่ยนี่ปลายมันสีบ่ค่อยคือว่ะ
แล้วเจ้าสิเอาสีใดซั่น
เอาสีแหล่ๆ